พร้อมเดือดค่ะเขมรรุกหนักเตรียมรบวางกับดักเพิ่มไทยเติมกำลังพลอาวุธหนัก กลิ่นสัญญาณเริ่มปะทะค่ะความเดือดบริเวณชายแดนไทยเขมรเริ่มอึมครึมอีกครั้งค่ะคุณผู้ชมหลังจากผู้พันเบิร์ดออกมาแฉเล่ห์เหลี่ยมเขมรว่าละเมิดสนธิสัญญาไม่เก็บกู้ทุ่นระเบิดให้หมดแถมยังวางใหม่เพิ่มจงใจจะสังหารทหารไทยชัดๆแบบนี้จะให้ทหารไทยนิ่งนอนใจคงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ยิ่งตอกย้ำเรื่องที่เขมรพยายามเร่งสร้างถนนบริเวณช่องบกอุบลราชธานีออกไปจากจุดเดิมที่ทหารเขมรประจำอยู่ซึ่งคาดการณ์ว่าเป็นจุดที่ต้องการขยายดินแดนเพิ่มและมีพื้นที่ไว้ปะทะหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินและก็เดือดอย่างต่อเนื่องค่ะเมื่อแม่ทัพภาคที่2ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมศูนย์หลบภัยในพื้นที่อุบลสุรินทร์โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางอย่างผู้สูงอายุนักเรียนทางโรงเรียนก็สอนให้เด็กๆรับมืออย่างดีซึ่งท่านแม่ทัพก็บอกว่าไม่อยากให้เกิดเลยแต่ถ้ามันจำเป็นเราเตรียมพร้อมไว้ก่อนดีกว่าล่าสุดในเพจ Facebook ของพี่เล็กวาสนานานัวผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังได้โพสต์เรื่องนี้เอาไว้ค่ะว่าเอ็กซเรย์ช่องบก2เขมรเร่งสร้างถนนชิงความได้เปรียบแม่ทัพภาค2เผยในหลวงร.9ทรงพระปรีชาใช้กลยุทธ์ห้วยพรานเสือลั่นพบกันเมื่อชาติต้องการเยือนฐานอนุพงศ์สมรภูมิรบเดือดทหารไทยพลีชีพยังไม่มีถอนกำลังทหารรอเขมรประชุม RBC แม่ทัพไม่เคยสั่งให้ถอนกำลังข่าวที่ออกมาถือว่าเป็นข่าวปลอมยืนยันทหารไทยยังคงปฏิบัติหน้าที่รักษาอธิปไตยของชาติอย่างเข้มแข็งตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดและมีขวัญกำลังใจดีเยี่ยมขอให้พี่น้องประชาชนอย่าหลงเชื่อ fake news พลโทบุญสิงห์ภาคกลางแม่ทัพภาคที่2กล่าวถึงกรณี fake news อ้างว่าแม่ทัพภาคที่2ให้สัมภาษณ์สั่งถอนกำลังที่เคลื่อนย้ายมาแนวหน้ากลับทั้งหมดพลโทบุญสิงห์กล่าวว่าที่ให้สัมภาษณ์ไปคือในเรื่องของการประชุมคณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาค RBC ที่รอฝ่ายกัมพูชาแจ้งมาว่าจะประชุมเมื่อใดโดยจะมีการเจรจาเรื่องการปรับกำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างหนักที่ทั้งสองฝ่ายนำมาประชิดชายแดนให้กลับที่ตั้งปกติและเมื่อสถานการณ์คลี่คลายความสัมพันธ์ดีขึ้นก็จะนำไปสู่การเปิดด่านตามปกติแม่ทัพไม่เคยระบุว่าจะให้มีการถอนทหารแม่ทัพภาคที่2ให้สัมภาษณ์เมื่อวันพุธที่9กรกฎาคมที่ผ่านมาว่าทหารระดับผู้บังคับหน่วยระดับกองพันร้อยของทั้งสองฝ่ายก็ประสานพูดคุยกันจนทำให้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วขณะนี้รอสัญญาณความพร้อมในการประชุม RBC ไทยกัมพูชาจากผู้นำทางฝ่ายกัมพูชาเพราะในส่วนของไทยโดยเฉพาะโดยส่วนตัวในฐานะประธาน RBC มีความพร้อมทุกด้านหากจะประชุมวันพรุ่งนี้ก็พร้อมเสมอเรารอแค่ทางกัมพูชาเป็นหลักหากแจ้งกลับมาพรุ่งนี้ก็พร้อมหรือวันนี้ก็พร้อมเพราะว่าเป็นประธานเองไม่ได้ยากอะไรอีกทั้งในการตรวจเยี่ยมกำลังพลในพื้นที่ชายแดนก็ให้กำลังใจและมอบนโยบายว่าเราคงต้องอยู่ในพื้นที่นี้อีกนานทั้งนี้สถานการณ์ฝั่งไทยได้มีการสั่งการให้ทหารหมวกแดงเข้ามาประจำการตามหมู่บ้านยังชายแดนไทยเขมรแล้วหลังมีการซุ่มฝึกรบอย่างต่อเนื่องน่าจับตามองว่าการขยับของทหารหมวกแดงจะมีนัยยะปะทะหรือไม่เพราะตรงกับที่บิ๊กเล็กสั่งการว่าไม่ให้ถอนกำลังทหารออกมีแต่จะเพิ่มเข้าไป และเพิ่มอาวุธหนักด้วยขณะที่บรรยากาศบริเวณตาเมืองธมช่วงหยุดยาวคึกคักมากค่ะประชาชนชาวไทยเดินทางมาให้กำลังใจทหารกล้าแนวหน้าอย่างต่อเนื่องขึ้นมาหลากหลายร้อยคนต่อวันตลอดทั้งวันทำเอาทหารเขมรเนี่ยงงไปเลยนะคะแต่ก็เป็นเรื่องดีค่ะยิ่งคนไทยเนี่ยไปกันเยอะๆสร้างกำลังใจให้เจ้าหน้าที่แล้วจะประกาศตอกย้ำให้เขมรรู้ด้วยว่าที่นี่แผ่นดินไทยปราสาทก็ของไทยจ้า